สวัสดีคนวันอาทิตย์ค่ะ วันอาทิตย์จิตแจ่มใสดวงรายเดือนไม่ใช่ ดวงรายสัปดาห์ค่ะ เป็นดวงสั้นๆนะคะ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่ สัปดาห์นี้ดวงจะเป็นอย่างไรให้ไพ่ยิปซีเป็นคำตอบ คนวันอาทิตย์นะ อาจารย์ก็ต้องบอกตรงๆนะว่า ส่งกำลังใจให้อย่างต่อเนื่องสำหรับคนวันอาทิตย์อาจารย์ส่งกำลังใจให้คนวันอาทิตย์อย่างต่อเนื่อง เพราะดวงยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ โดยเฉพาะ หนึ่ง ความคิด สอง เรื่องของการเงิน ความคิดคิดเยอะคิดมาก วิตกกังวลสับสนฟุ้งซ่าน มีแต่ความกลัว มีแต่ความกังวล มีแต่ความเหงาความเศร้าเคว้งคว้าง มีแต่เรื่องของความว้าวุ่นใจโดดเดี่ยวเปล่าเปลี่ยวเดียวดาย ระวังภาวะซึมเศร้า ภาวะทางจิตคิดเยอะคิดมาก ย้ำคิดย้ำทำ โดยเฉพาะเรื่องเงินเรื่องทอง คนวันอาทิตย์ต้องทำใจก่อน เรื่องเงินเรื่องทองอ่ะ สิ่งสำคัญคืออาจารย์จะบอกว่าอย่าคิดเยอะ ปัญหามีไว้แก้ เราวันอาทิตย์มันต้องมีความมั่นใจ เราต้องมีความมั่นใจ แต่ถ้าเราเป็นคนจิตตกคิดเยอะอยู่อย่างเงี้ย แสดงว่าคุณเป็นคนวันอาทิตย์ตัวปลอม เราต้องเชิด เราต้องมั่นใจ เราต้องไม่กลัว วางแผนการเงินดีๆ อย่าลงทุนที่มีความเสี่ยงอย่ารีบร้อนเป็นหนี้ ระวังถูกหลอกถูกโกง ระวังจะขาดทุน ระวังจะล้มละลาย ทำอะไรได้ไม่คุ้มเสีย อย่าเสี่ยงในเรื่องของการเงินและการลงทุนในช่วงนี้ แล้วไพ่ใบนี้ก็คงจะต้องประหยัด ประหยัดมัธยัสถ์อดออมกันก่อน ใครจะเซ็นสัญญา ใครจะเจรจาอะไรเรื่องเงินทองผลประโยชน์ ระวังเสียรู้เสียเปรียบคนดูสัญญาดีๆ ดูข้อตกลง ดูเงื่อนไขดีๆ ไพ่เนี่ยมันก็ไม่เชิงว่าถูกโกงหรอก แต่บางครั้งมันเหมือนเสียรู้ เสียผลประโยชน์ คนอื่นเขาได้มากกว่าเรา มันจะเสียเปรียบเขา เพราะฉะนั้นต้องระวังเงินจมนะ ไพ่แบบนี้ อย่าเอาเงินไปลงอะไรกับ โอ้ กว่าจะได้ทุนคืนน่ะ เห็นโอกาสไหมล่ะ ทำอะไรหลายๆอย่างแล้วไม่มั่นใจ ทำอะไรหลายๆอย่างแล้วยังกังวลอยู่ ก็อย่าทำ ส่วนเรื่องงาน อาจารย์ว่าถ้าอยู่ตรงไหนแล้วมันไม่สบายใจอ่ะ เปลี่ยนงานได้นะ ขอให้มั่นใจในตัวเองว่าเราคือคนเก่ง เราก็มีสติปัญญา เราก็มีความรู้ความสามารถ เปลี่ยนงานย้ายงานได้ อยู่ตรงไหนแล้วมันจะมีแต่คนซุบซิบนินทา อยู่ตรงไหนแล้วมันไม่มีความสุขอ่ะ เปลี่ยนงานได้ ย้ายงานได้ อย่าคิดเยอะ อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องเงิน อยู่ตรงไหนแล้วมันไม่คุ้มค่าจ้าง ไม่คุ้มค่าแรง ทำงานเหนื่อยมาก อยากได้เงินเพิ่มก็ไม่เพิ่มให้ ไม่มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ไม่มีการปรับขึ้นเงินเดือน ปริมาณงานกับผลประโยชน์กับเงินเดือนที่ได้รับ มันไม่คุ้มค่ากัน อาจารย์ก็จะต้องบอกตรงๆว่าเปลี่ยนงานไหม ย้ายงานไหม อะไรใดๆก็ตามแต่ที่ทำแล้วรู้สึกไม่คุ้มอย่าทำ ส่วนเรื่องของธุรกิจกิจการช่วงนี้อย่าเพิ่งรีบร้อนขยับขยาย โดยเฉพาะคนที่จะกู้เงินมาลงทุนจะเพิ่มเติมตรงนั้นจะเพิ่มเติมตรงนี้ รอให้มันพ้นช่วงครึ่งปีแรกไปก่อน ยังไม่ใช่จังหวะที่ดีของการขยับขยาย เขาเรียกว่า save save ตัวเองไว้ ถ้าไม่ save นะ เหนื่อยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นหนี้เพิ่มเป็นหนี้สินอีรุงตุงนาง ยิ่งลงทุนยิ่งจม ยิ่งลงทุนยิ่งแย่ อยู่เฉยๆ ยังดีกว่าสร้างปัญหาสร้างหนี้ อันนี้ก็ต้องเตือนกันตรงๆ บอกกันตรงๆ สำหรับคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจ แล้วทำอะไรช่วงเนี้ยทำให้ดี มันจะมีคนใส่ร้ายป้ายสี หรือบางทีเขาจะเอาเราไปพูดในทางที่ไม่ดีก็ต้องระวัง เพราะฉะนั้นนะเปิดมาสองเรื่องแล้วความหมายไม่ค่อยดี แล้วถ้าเอาในมุมมองของสิ่งที่มองไม่เห็นนะ ไพ่ใบนี้คือไสยศาสตร์ คุณไสย เล่นของ ทำของ ของเข้าตัว อันนี้อาจารย์ก็ไม่ได้อยากพูดในเชิงเพ้อเจ้อ เพราะสิ่งที่มองไม่เห็นเราก็ไม่รู้เนาะ แต่ถ้าพูดถึงสิ่งที่จับต้องได้อะ พบจิตแพทย์ เพราะมันคืออาการที่เครียดวิตกกังวลแล้วความรักมันจะดีเหรอ มันมีแต่ความทุกข์ความเศร้ากังวลปัญหาการเงินมันมา ความรักก็ไม่ดี คนมีคู่ บางครั้งก็รู้สึกเหมือนต้องสู้อยู่คนเดียว แฟนบางครั้งก็ไม่ได้ช่วยไม่ได้ support บางคนทำงานคนเดียวหาเงินคนเดียวเหนื่อยนะ คนนึงเดินหนี คนนึงเดินตาม สภาพพิการมาแบบนี้บางทีมันก็ไม่มีใคร support ใครได้ สุดท้ายตัวเราก็ต้อง support ตัวเองเนาะ อาจารย์ก็ส่งกำลังใจให้ ส่วนใครที่รู้สึกว่ามีแฟนแล้วเหมือนไม่มี เลิกกันไปก็ดีเหมือนกัน คบกับคบกับใครแล้วชีวิตขาดทุนไม่ได้มีอะไรดีขึ้นก็เลิกไปเถอะจริงๆ คนโสดเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรเลย เอาเวลาไปทำมาหากิน คนเราไม่มีผัวไม่ตาย แต่ไม่มีเงินอดตายนะคะ จำคำนี้ไว้เลย เพราะไพ่การเงินเป็นแบบนี้ ไพ่สุขภาพจิต ไพ่ความคิด ไพ่ความกังวล ไพ่สภาพแวดล้อมเป็นอย่างเงี้ย เปลี่ยนงานย้ายงานก่อน ทำมาหากินก่อน หาสิ่ง entertainment หาความบันเทิง ดูตลก ดูหนัง ไปเที่ยว ไปใช้ชีวิต ไปเปิดหูเปิดตา หาแรงบันดาลใจให้ชีวิตตัวเองมีความสุขก่อน อย่างอื่นค่อยว่ากันเนาะ นาคบาศ นาคบาศเป็นสัญลักษณ์ของบ่วงของวงนะ ป้องกันคุณไสย ป้องกันสิ่งไม่ดี เสริมดวงความรัก เมตตามหาเสน่ห์ มหานิยม รักใคร่กลมเกลียวกอดเกี่ยวกันไว้ ดวงอุปถัมภ์ไม่มีเลยช่วงนี้ อ่ะ บูชาไว้พกติดตัวไว้บอกอาจารย์หนูไม่มีเงิน เธอก็อธิษฐานเอา ใครที่บอกว่าไม่มีตังค์ เธอก็ลองอธิษฐานกับองค์พญานาคเอาก็แล้วกันนะ องค์ทวดนาคราชน่ะ เธอขอพรกับองค์ท่าน ถ้าเธอได้เงินตามที่เธอหวังตั้งใจ เธอจะมาบูชา ป้องกันผีป้องกันภัยสะท้อนสิ่งไม่ดี เสริมความรัก เสริมดวงการเงินมีกินมีใช้ไม่หมดไม่อดตายอาจารย์แถมธูปปลดหนี้ให้ด้วยวัดดวงวัดบุญกันไป ชุดนี้ สองร้อยสามสิบเก้า บาทส่งฟรีนะ ถ้าการเงินไม่ดีก็อธิษฐานกับองค์ท่าน ถ้าได้เงินได้งานแล้วก็จะกลับมาบูชาอธิษฐานในคลิปนี้ได้เลยนะคะ สองร้อยสามสิบเก้า บาทส่งฟรีไม่มีเก็บปลายทางนะคะ สุขภาพระมัดระวัง ความคิด ความเครียดไมเกรน เส้นเลือดในสมองภาวะซึมเศร้าวิตกกังวล สอง ระวังเรื่องของซีด สาม ระวังเรื่องของการเจ็บขาเจ็บเข่าเจ็บเท้า มันจะเบลอ มันจะซุ่มซ่าม มันจะประมาท มันจะเจ็บตัว ส่วนคุณผู้หญิงระวังตกขาว ช่วงนี้ทำทานบ่อยๆ จะใส่บาตร จะทำบุญกับเด็กกำพร้า จะทำบุญกับขอทาน ทำไปเลย ให้ทานบ่อยๆ เอาข้าว เอาน้ำ เอาอาหาร เอาเสื้อผ้าที่ไม่ได้ใช้ไปบริจาคก็ได้ ไม่มีเงินก็ไม่ต้องโอนนะคะคุณเอาของที่คุณมีนั่นแหละ มีอะไรก็เอาไปทำบุญนะ เสริมดวงแก้เคล็ด อาจารย์ขอส่งกำลังใจให้เลขเด่นเลขมงคล ห้าเจ็ดเจ็ดห้า ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ ใครกดไลค์คลิปนี้ กดแชร์คลิปนี้ ขอให้อยู่ดีกินดีการเงินดีขึ้นนะคะ สวัสดีค่ะ